ว่าหิมะเนี่ย ถ้าเดินคือมันลื่นแล้วก็งานตักหิมะคือ หนักมาก สวัสดีค่ะ ทักทายวันหนาวๆแบบนี้จากเมืองเบอร์เก้นนอร์เวย์ค่ะ จะให้ดูนะคะบรรยากาศหนาวหนาวหนาวจริงๆค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้านะคะออกไปธุระออกไปข้างนอก ไม่มีเวลาตักหิมะนะคะก็ตักแค่ทางเดินตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็บ่ายสองเกือบบ่ายสามนะคะแม่นุชกลับจากไปข้างนอกมาก็ จะเข้าบ้านนะคะ ใส่ถุงมือแล้วก็จะออกมาตักหิมะตรงนี้ค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ ไปข้างนอกเพิ่งมานะคะ เด็กๆไปโรงเรียน ให้ดูหิมะแม่นุชก็จะรีบเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวจะออกมาตักหิมะค่ะ หิมะหนาวมากเกือบถึงเข่า เมื่อเช้าไม่มีเวลาตักค่ะ เมื่อเช้าก็ ตักแค่ตรงเนี้ยพอเดินได้อะไรประมาณนี้นะคะ สามีก็ไปทำงานแม่นุชอยู่บ้านคนเดียว ก็ เป็นงานที่หนักอยู่นะ ตักหิมะเนี่ย ลื่นด้วยค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่าง อากาศอุ่นหน่อยแต่ฝนตกไม่รู้ว่าดีกว่าหิมะเนี่ย เพราะว่าหิมะเนี่ย ถ้าเดินคือมันลื่นแล้วก็งานตักหิมะคือ หนักมาก ไม่รู้จะให้ดูแถวนี้ก็จะเป็น แปลงผักเป็นอะไรนะคะ จะเข้าบ้านแล้วก็กินอะไรสักนิดนึง เพราะว่าเมื่อเช้าออกไป รีบมากกินแค่กล้วยใบเดียว ให้ดูค่ะ หนาว เดี๋ยวออกมาตักหิมะกันค่ะ ให้ดูจากมุมนี้อีกรอบนึงนะคะ ไม่รู้จะตักจากตรงเนี้ย จากตรงนี้นะคะ นี่ ปีนี้คือจะบอกว่าหิมะหนามาก ให้ดูบันไดทางขึ้นระเบียงนะคะ จะตักจากตรงนี้ไปจนถึงตรงนู่นเลยค่ะ ลุยค่ะ โอ้ย ตกแบบนี้หลายๆวันก็ ไม่ไหว หนักมาก ยังดีที่หิมะยังไม่เปียกเท่าไหร่ ยังเป็นปุยขาวๆแต่ก็หนักค่ะ ไม่มีรถ ปั่นหิมะ งานแบบนี้ต้องเป็นงานผู้ชาย แต่ผู้ชายบ้านนี้ไม่อยู่ไปทำงาน มันก็ต้อง ลุยเองค่ะ ไถไปแบบนี้ โอ้ยตายละ เหนื่อย ไปคำยันปะมัมมาเร็ว
Jeg har ikke så lyst til.
มาช่วยมาม่าตักหิมะ ลูกบอกฉันไม่ช่วยเธอหรอกว่ะ
Jeg har ikke så lyst til. Barn gjør ikke jobb.
เหนื่อยแล้วไม่รู้ กว่าจะเสร็จ
Barn jobber ikke.
เด็กไม่ต้องทำงานว่ะ ฮะ เด็กไม่ต้องทำงานเรียกลูกมาช่วยลูกบอกว่า เด็กไม่ต้องทำงานว่ะ
Hva betyr det?
ครึ่งทางแล้ว
Hva betyr det?
ฮะ
Hva betyr det?
ห้ามรีเอส
Hva betyr det?
นางถามว่า แปลว่าอะไร มาบอกความลับ
Hva betyr det, mamma?
มาช่วยมาม่าไง แล้วมาช่วยมาม่าตักหิมะเนี่ย หายใจไม่ทั่วท้องแล้วเนี่ย ก็จะตักภูเขาหิมะเสร็จเนี่ย โอ้
En
ให้ดูอีกรอบนึงค่ะ เหลือไม่เยอะแล้ว โอ้ย เหลือกระยอมตรงนี้
Mamma,
หน่อยนึง
du det gjør i morgen?
โอ้ ทางเข้าไปเก็บฟืน
Kan
โอ้
du det gjør i morgen?
ให้ทำพรุ่งนี้มันก็มาเยอะกว่านี้สิลูก
Ja.
ฮะ ฮะ คุณ คนนั่งคุม โอ้ย มันจะให้ดู
Når vi spiser, så så jeg snø.
แล้วละจ้าวันนี้ แล้วแต่ว่ากะ ลงมาอีกเบิ่ง ไม่รู้จะให้เบิ่งว่า สูงขนาด โอ้ยบ่มีรถไถหิมะจ้ะพุ่น โอ้ ตาย เมื่อยคัก จะให้เบิ่งจ้านี่ กอง ภูเขา หิมะ เบิ่งทางนี่จึงจะเห็น ชัด นี่ โอ้พุ่นนะ จ้ะก็พอแค่นี้ละจ้า ฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขาเนาะก็จะพาเบิงพาเที่ยวทั้งนอร์เวย์สิละจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้าหมู่ลูกสาวมาละพุ่น